นะครับผม นี่เราก็มาอยู่บ้านน้องมิ่งแล้ว
สมมติ
นี่นะครับผม นาโนนาโนก็มานะครับผมนาโนก็มานะครับผม
เจ๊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 
ของบางอย่างก็เตรียมไม่ทัน
ตูดใหญ่ใหญ่
ทหารมิ่งมาไม่ได้ครับทหารมิ่งนู่นนะครับมาก็เตรียมพอดี
ดูทหารพรานครับน้องดาว ทหารพรานครับผมทหารพราน
โอ้หมุนแต่เดาอยู่ไหน
นี่มันจะเป็นพี่บัวครับผมพี่บัวบาน
เมื่อยแล้วเมื่อยด่างแล้ว
อืม ได้ครับผมได้ครับ <laughs> มานี่แล้วครับป้าจี๊ด น้องมิ่งอยู่ในข้อครับผมน้องมิ่งอยู่ในข้อ ออกมาไม่ได้ครับออกมานี่ป่วนเพื่อนแน่ๆเลยครับผม
อีกชายหรืออีกขาวยังไม่รู้อีกชายอีกขาวยังไม่รู้
สวัสดีครับ นี่ครับผม นาโนดิ้นดิ้นละนาโน ไม่ครับผมถ้าปล่อยน้องมิ่งออกมานี่ป่วนแน่ๆเลยครับผมป่วนแน่ๆเลยถ้าปล่อยน้องมิ่งออกมานะครับผม ถ้าปล่อยน้องมิ่งออกมานี่ป่วนเพื่อนแน่ๆครับผมอยู่ด้านในครับด้านใน <coughs>
สาวที่ไหนไม่รู้นะครับ แต่ผ้าใส่ยามคือแท้ เคยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายวะ
พี่บัว ใช่ครับผมพี่บัวยืนหนึ่ง มีเค้กติดหน้าด้วย มีเค้กติดหน้าพี่บัวด้วย นาโนทำไมแมวพี่ชื่นมาด้วยลูก โนทำไมแมวพี่ชื่นมาด้วย หนูทำไมแมวพี่ชื่นมาด้วยลูก <laughs> ส่วนเจ๊เจ๊ก็อยู่ด้านหลังนะครับผม เจ๊เจ๊ของเราอยู่ด้านหลังนะครับผม นี้เลิศรักไม่ได้มานะครับผมเลิศรักไม่ได้มา เลิศรักห่วงพ่อครับเลิศรักห่วงพ่อ ไล่ลักกี้กลับบ้าน <laughs> ตรงไหนครับผม ตรงนี้นะครับถ้าฝั่งนี้ก็เจ๊ลำพูนกับเจ๊ไพบูลย์ครับผม แล้วก็อีกเช็คหนึ่งผมไม่รู้นะครับผม อุ้มบุญไม่ได้มาครับอุ้มบุญไม่ได้มาครับผม พี่อ้วนครับอุ้มบุญไม่ได้มานะครับ มาวันนี้ก็จะเป็นแม่โมเมท้องน้องดาวพี่ประบาล นาโนเจ๊ลำพูนเจ๊ไพบูลย์นะครับผม <coughs> เจ๊มาด้วยครับผมสองเจ๊มาด้วย เอ้ยชุดออกงานไหม อะไรลูก ชื่นใจร้อง คือว่าชื่นใจแม่น้ำพี่สิงห์ห้องอยู่เฮือนอยู่พุ่น
ถูกผ่านมันอยู่ไอเดียต้องไปใส่ดอก
<chuckles> ควรไม่อยู่ครับผมควรไม่อยู่ครับ
เยี่ยวไอเดียไปใส่ ตัดยาวอ่ะ โอ้คุณพี่นิสารัตน์ครับผม
สวัสดีครับพี่ฟ้า สวัสดีครับผม
โอ้ยวัวโดนพ่อเนี่ย
แล้วคุณ FC ที่อวยพร ครับอยู่ในช่องสีมีความสุขมากๆครับ มีอะไรเอาไม่ลง ไหลว่าอะไร อ๋อ กินที่หลังกินที่หลัง
ใช่ครับผมเพราะว่าควานไม่อยู่ ควานพี่ชื่นใจไม่อยู่นะครับผม
เออนิ่งนะ เป็นความสิ่งคุณไม่ลองจับบ้างเหรอ แต่แม่อยากเห็น
นางหยุดอาละวาดแล้วน้องคูมาอยู่ด้วย อะไรนะ
คุณไม่ไปลองดูบ่
ลองอะไร
ลองจับวัวดู
ทั้งแซ่เสกทั้งสับปะรดลอยใส่แม่บุญชูอาละวาดใหญ่เลย
แม่อยากเห็น
มีความสามารถแล้วผมก็แสดงออก
มีความสามารถแต่ค่อยแสดงออก
<chuckles> ได้ครับพี่ตุ๊กตา
เดิน
<chuckles>
เดินที่เข้าไป
Come to สวีเดนเที่ยวสวีเดน ขอบคุณซาร่าธิดาสวีเดน ขอบคุณมากครับ มีอากาศ ดี ที่ไหนสวีเดน ไปหาแวะพักบ้าน FC นะ FC มีทุกประเทศนะฮะเยอรมันสวีเดนฟินแลนด์ อังกฤษอังกฤษไอร์แลนด์
เยอะมากครับอเมริกาแคนาดาเยอะครับ เดี๋ยวคนชวนไปเที่ยว ต้องติดอย่างเดียวครับผม
ตอนนี้ก็จะ <coughs> ตอนนี้ก็ใส่บาตรนะใส่บาตรครับผม ใช่ครับป้าจี๊ด ก็อยู่ตัวเดียวเนาะอยู่เชือกเดียว ใช่ครับช้างก็เหมือนคนนะครับเหงาเป็น อะไรพี่บัว คู่หูไม่ได้มาด้วยบ่ หืม คู่หูไม่ได้มาด้วยบ่ <laughs> วันนี้คู่หูไม่ได้มาด้วยนะครับผม วันนี้คู่หูไม่ได้มา วันนี้คู่หูไม่มาด้วยนะครับผม ไม่ได้มาด้วย
มีเสียงช้างร้อง
โอเคครับ เดินตามได้ต้อย โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
เดินตามตูดต้อยๆ เลยครับผม
ครับ เลย
นี่ครับผม โอเคครับผม ก็ควานไม่อยู่นะครับผม ควานไม่อยู่ ควานพี่ชื่นไม่อยู่นะครับผม น่าจะไปตัดหญ้าหรือเปล่านะครับ น่าจะไปตัดหญ้าหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับพี่ตะวัน ใช่ครับผม นาโน นาโนคันอะไรลูก โอ้ หญิงอึ่ง ชุดคุณเขินแล้วนะ หญิงอึ่ง ชุดคุณเขินแล้วนะลูก <laughs> เลิศไม่ได้มานะครับ เลิศไม่ได้มานะครับ <laughs> ใช่ครับผม เลิศรักอยู่บ้าน <laughs> ชุดหดตัว อ๋อ FC บอกชุดหดตัว <laughs> โอ้ ครับผม ตักบาตรบ้านตาพริกครับ ตักบาตร <laughs> หญิงอึ่ง <laughs> โชว์พุงครับ โชว์พุง <laughs> เลิศรักไม่ได้มาด้วยครับผม ไม่ได้มาด้วย
ไม่ใช่แกเปลี่ยนชื่อเป็น A2 แล้วเหรอ มีซัมซุง J2 มีซัมซุง มีหลายซัมซุงเลยครับ เป็นสีสันครับ
<coughs>
วันนี้ถือว่าดีเลย นิ่มอยู่ ยาย
พี่บัวกลับไปเอาเลิศรักมาหน่อย
ปีนี้นะครับ
โอ้โหเดี๋ยวเคียว
ถือมานะครับ ถือมา ครบ28แล้วไม่รู้ว่าตกลง
สวัสดีครับผม
ฟาดมันเดี๋ยวพอดีโอ้สุดยอดเลย
ไม่ได้มาครับ พี่เลิศรักไม่ได้มา
โอ้
คนเลี้ยงช้างครับคนเลี้ยงช้างครับ
คนเรียนสร้างเนาะ
คนเลี้ยงช้างครับนั่นสิเหรอทุกคนนะครับมันทุกคนครับ
โอ้
มันทุกคน
สุดยอดสุดยอด
ปล่อยให้เลิศรัก ระบายพุงก่อนครับ FC ปล่อยให้เลิศรักแบบ
เดี๋ยวสำหรับผมนะครับผมคือว่า
ขยายพุงก่อน เพราะว่าจะมาโรงเรียนวันนี้ครับผม
ครับผม
จะมาโรงเรียนวันนี้ก็เลยปล่อยให้เลิศรักขยายพุงที่บ้านนะครับผม เพราะว่า
เปิดฟังนะ
ปล่อยให้ขยายพุงที่บ้านก่อนนะครับ ได้ครับป้าจี๊ด <laughs> น่าจะตักบาตรบ้านตาพริกหรือเปล่าครับผม ไม่รู้เหมือนกันครับ หญิงเอ้ย อะไรลูกทักทายเพื่อนอีกแล้ว
โอ้สวยดีเนี่ยเนาะ
ชุดสวยมากครับผมชุดสวยมากเลย
อ้วนดีจังเลย
ฮะฮะ อะไรลูกอะไรเป็นอะไรครับหืม กลัวกลัว
เบิ่งตาเลยอ้นเบิ่งตาเลย
กลัวมาแล้วครับผมกลัวมาแล้ว กลัวมาแล้วครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าเป็นงานอะไรนะครับ โอเคครับโอเคครับ FC งั้นผมก็ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน ไลฟ์สดหน้านะครับผมเจอกันไลฟ์สดหน้านะครับ เจอกันไลฟ์สดหน้านะครับผมเดี๋ยวขอตัวไป หาเล่นละก่อนนะครับผมนะครับขอตัวไปหาเล่นละก่อนนะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับผมคือ1กำลังใจนะครับ สวัสดีครับ